สวัสดีค่ะ พบกับมาดามอ้อยอีกเช่นเคย แต่วันนี้ไม่เหมือนเคยแน่นอนนะคะเพราะเราจะมีนะคะเคสพิเศษให้กับทุกๆคนนะคะมาแชร์แชร์แชร์แล้วก็แชร์กันนั่นเองนะคะให้ใครที่กำลังติดตามรถยนต์มือสองนะคะอย่าพลาดคลิปนี้นะคะเรามาชมกันเลยว่าเราจะมีเคสอะไรที่เรียกได้ว่าตรึงตรึงตรึงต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 ะลึงกันแน่นอนนะคะไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะนะคะอันนี้ก็คือคุณอะไรเอ่ย
ปุ๊กกี้ค่ะ
คุณปุ๊กกี้ชรกานะคะวันนี้คุณปุ๊กกี้อายุเท่าไหร่คะ
อายุ 23 ปี
23 ปีมาทำอะไรที่เต็นท์วิสารออโต้คาร์
มารับรถค่ะ
มารับรถยนต์นะคะวันนี้คุณปุ๊กกี้นะคะมารับรถเป็นรีโวปี 2017 นะคะสวยเด็ดเผ็ดร้อนคันนี้กันเลย นะคะเรียกได้ว่าคุณปุ๊กกี้เคยมีประสบการณ์ไปออกป้ายแดงมาแล้วถึงกับ2ธนาคารนะคะไม่ผ่านทั้ง2ธนาคารเลยนะคะแล้วคุณปุ๊กกี้ต้องมีคนค้ำด้วยแต่ในเคสนี้คุณปุ๊กกี้ซื้อคนเดียว
ซื้อคนเดียวออกคนเดียวค่ะ
ไม่ต้องค้ำทำได้จริงนะคะเฉียบแน่นอนเลยนะคะเรามาฟังนะคะว่าคุณปุ๊กกี้ทำอาชีพอะไรกันเอ่ยคุณปุ๊กกี้ทำอาชีพอะไรคะ
ค้าขายค่ะ
ค้าขายอีกแล้วพ่อค้าแม่ขายที่กำลังมองหารถยนต์มือสองนะคะวันนี้คุณปุ๊กกี้บอกออกได้แน่นอน ขายอะไรเอ่ยคุณปุ๊กกี้
ขายขนมครกค่ะ
ขายขนมครกโอ้โห วงการขนมครกต้องสะเทือนเทือนสะเทือนอีกครั้งแล้ว นะใครที่อยากได้รถวันนี้คุณปุ๊กกี้การันตีบอกว่าค้าขายขนมครกถึงซื้อคนเดียวออกได้จริง
ได้จริงค่ะ
มั่นใจนะคะ
มั่นใจค่ะ
ยืนยันนะคะ
ยืนยันค่ะ
โอเค เป็นอย่างไรบ้างคะสภาพภายในของรถยนต์วิสารเจ้าค่ะ
สวยมากเลยค่ะ ใหม่เหมือนรถป้ายแดงเลยค่ะ
สวยมากใหม่เหมือนรถป้ายแดงถูกใจกันเลยนะคะและเพราะอะไรถึงเลือกซื้อรถยนต์ที่วิสารออโต้คาร์คะ
รถสวยแล้วก็ออกง่ายด้วยค่ะ
รถสวยออกง่ายนะคะสำหรับใครนะที่มองหาไม่พลาดนะจ๊ะที่วิสารออโต้คาร์สาขากาญจนาภิเษกจ้า และพบกันใหม่นะคะสำหรับวันนี้ขอขอบคุณนะคะแล้วก็สวัสดีโชคดีมีชัยนะคะเฮงๆรวยๆบ๊ายบายค่ะ